ท่านผู้ฟังทั้งหลายก่อนจะไปชมคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เรื่องเล่าของเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยนะฮะเป็นอะไรที่อยู่คู่กับคนไทยมานานมากเลยครับ เป็นตำนานที่ฟังแล้วก็รู้สึกทั้งเกรงขาม ทั้งลึกลับไปพร้อมๆกัน ว่าด้วยเรื่องของดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในต้นไม้ใหญ่ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันครับว่าถ้าเกิดมีคนน่ะกล้าดีไปลบหลู่ท่านเข้า มันจะเกิดอะไรขึ้น คือในเรื่องเล่าที่เราจะฟังกันวันนี้นะคะ มันจะพาเราไปดูว่าไอ้การท้าทายความเชื่อ ความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในธรรมชาติเนี่ย มันจะนำไปสู่อะไรกันแน่ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาเนี่ย มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญงั้นเหรอ หรือว่ามันมีพลังงานบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ น่าคิดนะคะ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่บทแรกของตำนานบทนี้กันเลยดีกว่า ตำนานวังน้ำวนลึกลับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ย มันเริ่มต้นขึ้นที่หมู่บ้านเล็กๆ ที่ดูแสนจะสงบสุขแห่งหนึ่ง แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่า ที่นั่นน่ะมีวังน้ำวนลึกลับซ่อนอยู่ ซึ่งชาวบ้านน่ะเชื่อกันว่าเป็นที่สถิตของดวงวิญญาณที่ทรงพลังมาก เรามาดำดิ่งไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ลองนึกภาพตามนะคะ หมู่บ้านที่ชื่อว่าหนองมะค่าเนี่ย เป็นหมู่บ้านที่แบบสงบสุขมาก ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาสีเขียวสุดลูกหูลูกตาเลย มีต้นตาลสูงๆ แต่ว่าที่ชายหมู่บ้านนั่นแหละครับ มันมีวังน้ำวนที่ดูแล้วทั้งมืด ทั้งลึกลับ ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็จะเรียกกันด้วยความเกรงๆหน่อยนะคะว่า วังตะเคียน แล้วที่วังตะเคียนนี่แหละครับ ที่เชื่อกันว่าเป็นที่สถิตของเจ้าแม่ตะเคียนตามความเชื่อของชาวบ้านเลยนะคะ ท่านก็คือดวงวิญญาณผู้พิทักษ์ป่า แล้วก็สายน้ำที่มีฤทธิเดชมาก ว่ากันว่าท่านน่ะสามารถควบคุมได้แม้กระทั่งลมฟ้าอากาศเลยนะ และถ้าใครก็ตามที่บังอาจมาล่วงเกินป่าของท่าน ท่านก็จะไม่ลังเลเลยที่จะใช้พลังนั้นลงโทษ และที่ก้นวังน้ำวนที่มืดมิดนั้นน่ะนะคะ ลึกลงไปเนี่ยมีเรื่องเล่าว่ามันมีท่อนไม้ตะเคียนโบราณที่แบบขนาดใหญ่มากๆ จมอยู่ใต้น้ำมาเป็นร้อยๆปีแล้ว ซึ่งตรงนั้นแหละค่ะที่เปรียบเสมือนบ้านของเจ้าแม่ตะเคียน เป็นสถานที่ที่ชาวบ้านเนี่ยคือทั้งกลัวแล้วก็ทั้งเคารพบูชาไปพร้อม ๆ กันเลย เอาละครับ แล้วเรื่องราวทั้งหมดมันก็เดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด ในคืนเดือนเพ็ญคืนหนึ่ง เมื่อมีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าบุญทิ้ง เขากำลังจะทำในสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิต และความโอหังของเขาในครั้งนี้กำลังจะนำมาซึ่งบทเรียนราคาแพง ตัวละครของเราในคืนนั้นก็คือ สารวัตรกำนันบุญทิ้ง คือแกเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเลย ไม่เชื่อเรื่องผีสางเทวดาอะไรทั้งนั้น อาจจะด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยมั้งครับ ที่ทำให้แกค่อนข้างจะหยิ่งผยอง ทะนงตัว ไม่เคยกลัวที่จะแสดงความไม่เชื่อของตัวเองออกมาให้ใครเห็นเลย แล้วคืนนั้น แกก็นั่งดื่มเหล้ากับลูกน้องอยู่ริมน้ำนั่นแหละครับ แล้วในคืนนั้นเองนะคะ ท่ามกลางความคึกคะนองในวงเหล้า บุญทิ้งก็ตะโกนลั่นออกไปเลย ด้วยน้ำเสียงที่แบบเย้ยหยันสุดๆว่า ถ้ามีจริงก็ออกมาให้ข้าเห็นสิวะ โอ้โห แค่คำพูดประโยคเดียวนี้แหละครับ ที่กำลังจะเปลี่ยนค่ำคืนธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นฝันร้ายไปตลอดกาล พอสิ้นเสียงท้าทายเท่านั้นแหละครับ ทันใดนั้นเลย ลมจากที่ไหนไม่รู้พัดกระโชกมาอย่างแรง วูบ เทียนในวงดับพรึบพร้อมกันหมด ต้นไม้รอบๆเนี่ย สั่นไหวอย่างรุนแรงเลยนะคะ เหมือนกำลังจะโค่นลงมา แล้วทุกอย่างก็ตกอยู่ในความมืดมิดที่น่ากลัวมากๆ ในพริบตาเดียว แล้วในความมืดนั้นเองครับ ก็มีเสียงผู้หญิงร้องไห้ ดังขึ้นมาจากส่วนที่ลึกที่สุดของวังน้ำวน เป็นเสียงร้องไห้คร่ำครวญที่แบบฟังแล้วมันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความเศร้า มันเย็นเยือกไปถึงกระดูกเลยครับ ทำเอาทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นขนลุกซู่ไปตามๆกัน และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของอาถรรพ์แห่งเจ้าแม่ เมื่อคำท้าทายได้รับการตอบสนอง สิ่งที่บุญทิ้งและทุกคนจะได้เจอนับจากนี้ มันเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้เลยครับ จากนั้นครับ เงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่งก็ค่อยๆ ปรากฏขึ้นเหนือผิวน้ำ เป็นผู้หญิงร่างสูง อยู่ในชุดไทยโบราณสีเขียวเข้ม ผมของนางยาวสลวยสีดำสนิทเลย แต่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ดวงตาของนางครับ แดงก่ำเหมือนคนที่ร้องไห้มานานมากๆ แล้วก็มีประกายวาวโรจน์ที่มันไม่ใช่สายตาของคนธรรมดาแน่นอน แล้วเสียงที่เต็มไปด้วยความเศร้า แต่ก็แฝงไปด้วยความโกรธแค้นก็ดังขึ้นมาครับ นางคร่ำครวญว่า ไม้ของข้าถูกลักลอบตัดไป พวกแกจงรับโทษทัณฑ์ จากคืนนั้นเป็นต้นมานะคะ ชีวิตของบุญทิ้งก็เปลี่ยนไปเลย จากสารวัตรกำนันผู้ยิ่งผยองไม่กลัวใคร กลายเป็นชายที่เหมือนคนเสียสติไปเลยครับ จับไข้สูง เพ้อคลั่ง แล้วก็ถูกหลอกหลอนด้วยภาพของผู้หญิงชุดเขียวคนนั้นทั้งวันทั้งคืน กลางคืนก็จะกรีดร้องโหยหวน อ้อนวอนขอความเมตตาจากสิ่งที่ตัวเองเคยลบหลู่เอาไว้ สุดท้ายไม่กี่วันต่อมา บุญทิ้งก็เสียชีวิตลงอย่างเป็นปริศนาครับ คือหมอเนี่ยบอกว่าเป็นโรคหัวใจล้มเหลว แต่แน่นอนค่ะว่าชาวบ้านทุกคนเขารู้ดีแก่ใจว่าสาเหตุที่แท้จริงมันคืออะไร ก็เป็นบทเรียนราคาแพงเลยนะคะ ที่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างในโลกนี้ ที่เราไม่ควรไปท้าทายหรือลบหลู่ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะถึงแม้ว่ามันจะดูน่ากลัวแค่ไหน แต่มันก็ยังมีแสงสว่างแห่งความหวังอยู่ ชาวบ้านหนองมะค่าเนี่ยถึงจะหวาดกลัวนะครับ แต่พวกเขาก็รู้ว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อปลอบประโลมดวงวิญญาณของเจ้าแม่ แล้วก็หาทางให้ทุกอย่างมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้ แล้วแสงสว่างที่ว่าเนี่ยก็มาในรูปแบบของคนคนหนึ่งครับ เขาชื่อครูทัศน์ เป็นครูคนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้าน พอครูทัศน์ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดนะฮะ แกกลับไม่ได้รู้สึกกลัวเหมือนคนอื่นเลย แต่กลับรู้สึกเห็นใจ แล้วก็สงสารในความทุกข์โศกของดวงวิญญาณดวงนั้นมากกว่า ครูทัศน์ก็เลยตัดสินใจทำอะไรบางอย่างครับ แกก็เตรียมเครื่องเซ่นไหว้ มีธูปเทียน ดอกไม้ แล้วก็เดินไปที่วังน้ำวนเลย จากนั้นก็กล่าวขอขมาด้วยความเคารพอย่างสูงสุด ในนามของชาวบ้านทุกคน แล้วก็เสนอทางออกครับ ว่าจะสร้างศาลให้ท่าน แล้วก็จะกำหนดเขตห้ามตัดไม้ขึ้นมา เพื่อปกป้องผืนป่าแห่งนี้ต่อไป แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาเนี่ยมันน่าอัศจรรย์มากเลยครับ คือแทนที่จะเป็นลมพายุโหมกระหน่ำเหมือนคืนนั้นนะคะ กลับกลายเป็นแค่สายลมอ่อนๆที่พัดมาเบาๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมของดอกไม้ป่าลอยมาด้วย มันเป็นเหมือนสัญญาณที่บอกว่าดวงวิญญาณของเจ้าแม่ได้รับฟังแล้ว และท่านก็ยอมรับคำขอขมานั้น เรื่องราวทั้งหมดก็เดินทางมาถึงบทสรุปแล้วนะครับ แต่ก่อนจะจบเรื่องนี้ไป เราลองมาดูกันดีกว่าครับว่าตำนานเจ้าแม่ตะเคียนแห่งวังน้ำวนเรื่องนี้ ได้ให้บทเรียนอะไรกับเราบ้าง หลังจากเหตุการณ์นั้น ชาวบ้านหนองมะค่าก็ช่วยกันครับ สร้างศาลเพียงตาเล็กๆ ขึ้นมาเพื่อถวายแด่เจ้าแม่ตะเคียน แล้วก็ให้คำมั่นสัญญาต่อกันเลยว่า จะช่วยกันดูแลปกป้องป่ารอบๆหมู่บ้าน สุดท้ายความสงบสุขก็กลับคืนสู่หมู่บ้านหนองมะค่าอีกครั้ง แล้วผู้คนก็เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างมีความสุข ตำนานเรื่องนี้เนี่ยมันสอนอะไรเราหลายอย่างเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือการเคารพธรรมชาตินี่มันไม่ใช่ทางเลือกนะ แต่มันคือสิ่งจำเป็น แล้วมันก็แสดงให้เห็นว่าพลังของความเชื่อน่ะมันสามารถหล่อหลอมชุมชนได้จริง ๆ สุดท้ายแล้วเนี่ยการอยู่ร่วมกันคือกุญแจสำคัญ และการไม่ให้เกียรติไม่เคารพ มันก็เหมือนการทำลาย ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องมีผลตามมาเสมอ เป็นเครื่องเตือนใจเราได้ดีเลยครับว่ามนุษย์กับธรรมชาติเนี่ยมันเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออกจริง ๆ สุดท้ายนี้มันก็เลยมีคำถามให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะคะว่าตำนานแบบนี้มันเป็นแค่เรื่องเล่าสนุกๆ หรือจริงๆ แล้วมันคือคำเตือนที่ธรรมชาติพยายามจะสื่อสารกับเรากันแน่ แล้วในโลกรอบตัวเราตอนนี้ มันยังมีเรื่องราวหรือเสียงเตือนอะไรอีกบ้างนะ ที่กำลังรอให้เราลองหยุดแล้วก็เปิดใจรับฟัง